น้ำใสขึ้น
นี่ผลปรากฏว่าน้ำ ใสขึ้นนะครับนี่
ใสขึ้นจริง
ใสขึ้นนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เลิฟลี่กาแฟแค่ Channel ครับผมพบกันเช่นเดิมนะที่โคกหนองนานะผมวันนี้ก็จะมาใน EP ที่ 11 นะครับเป็น EP ที่พิเศษนะเพราะว่าวันนี้เรานะจะมาทดสอบนะครับความใสของน้ำนะครับโดยใช้เทคนิคที่ค้นพบโดยบังเอิญนะครับก็จะใช้น้ำจากนาข้าวนะผมมาสูบลงสระหรือว่า หนองน้ำนะครับที่เราขุดไว้นะครับซึ่งมันมีความขุ่นมากนะครับผลจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกระทืบแชร์ไปเลยนะครับให้โลกรู้ไปเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับการทดสอบครั้งนี้นะครับแต่พร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันครับโอเคไปเลยลุย ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็มาดูนวัตกรรมใหม่นะครับของ การปรับสภาพน้ำนะครับคือจริงๆสระนี้นะครับท่านผู้ชมก็เห็นหลายคลิปแล้วนะครับก็จะเป็นสระที่ค่อนข้างที่จะขุ่นมากนะครับขุ่นมากนะครับ แต่ด้วยความบังเอิญนะครับแล้วก็เป็นการทดลองนะครับ เรามีการสูบนะครับสูบน้ำนะครับจาก นานะครับอันนี้สูบจากสระไหนครับ
นานจากนั้น
นานี้นะครับผม จากนานะครับจากนานี้นะครับซึ่ง มีน้ำมาจากนะครับน้ำฝนนะครับแล้วก็ดูดน้ำจากนานะครับมาลงสระนะครับลงสระนี้นะครับที่ มันมีความขุ่นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราสูบน้ำนะครับ
เห็นปลาไหม
เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่านะครับ
มองเห็นปลา
น้ำนะครับมีการ
ตก
ตกตะกอนนะครับทำให้น้ำนะครับเกิด
โอ้
ความใสขึ้นนะครับนี่เห็นไหมฮะ
ข้างบนเริ่มใสขึ้นแล้ว
เริ่มใสขึ้นนะครับแล้วก็สามารถมองเห็นปลานะครับปกตินี่จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม
น้ำใสขึ้น
นี่น้ำใสขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะถ้าน้ำมากพอเราก็จะสูบมาเรื่อยๆนะครับ ดูว่าน้ำนะครับสระนี้นะครับมันจะ มีความใสมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับแต่ในเบื้องต้นตัวนี้นะครับเราก็สูบไปแล้วนะครับมีความ ใสนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับมีปลามองเห็นปลานะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็น
มองเห็นปลาเลย
การ ค้นพบนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ยังไม่มีการ ทดลองแบบจริงจังนะครับแต่ว่าเราก็พยายามจะสูบมาเรื่อยๆนะครับดูว่า น้ำมันจะมีความใสมากขึ้น หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวลองติดตามชมนะครับ
ใสขึ้นเนี่ย
ในเบื้องต้นคิดว่าใสขึ้นนะครับมองเห็นนะครับปลานะครับ แล้วก็มองเห็นการ จับตะกอนนะครับตกตะกอนของ เขาเรียกว่าเป็นโคลนในน้ำนะครับ มีการจับตกตะกอนนะครับแต่ตอนนี้นะปริมาณน้ำอาจจะยังน่าจะยังน้อยอยู่นะครับอาจจะยังไม่พอสำหรับสระที่มัน ค่อนข้างลึกแล้วก็ ใหญ่นะครับ
ปลาตัวใหญ่เนาะ
มองเห็นปลาแล้วครับตอนนี้ปกติไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
น้ำขุ่นเห็นไหมขึ้น
ปลาอาจจะมาเล่นน้ำ ใหม่ด้วยมั้ง โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะก็จะสูบ น้ำนะครับมาผสมนะครับเผื่อมันจะมีความใสมากขึ้นนะครับอาจจะประหยัดงบประมาณนะครับในการเจาะบาดาลนะครับมาทำให้น้ำใสนะครับอันนี้เราก็ทำแบบ สิ่งที่เราทำได้นะครับตามงบประมาณแล้วก็ตามกำลังของเรานะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อด้วยครับผมตอนนี้ก็
นู่นขึ้นมาแล้ว
ปล่อยไว้ก่อนอันนี้สูบแล้วเหรอหรือว่ายังไม่สูบ
สูบแล้วสูบลงมาแล้วเปิดตรงนี้ลง
อันนี้ยังสูบอยู่ไหมนี่
มาได้ ฮะยัง
ยังอ๋อ ไอ้น้ำหมดยังฝั่งนู้น สูบเราสูบไปเรื่อยๆให้สังเกตให้เดี๋ยวเราสูบไว้สักชั่วโมงหนึ่ง หรือ2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ
เปิดน้ำเข้า มันขึ้นปลาเริ่มออกมาดูแล้ว
แต่สิ่งที่เห็นปรากฏชัดนะครับก็คือปลามาเล่นน้ำนะครับเห็น ตัวปลานะครับชัดเจนนะครับผม
เห็นปลาตรงนี้ มองเห็นปลา
โอเคครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมถ้าอยู่แบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่ามันมีการจับ ตะกอนกันนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับผมแต่ว่าถ้ามาเห็นสภาพจริงนะครับก็จะมี
โคนมันเริ่มจะ
การจับ ของ ดินโคลนในน้ำนะครับ
เดี๋ยวตักให้ดู
โอเคเดี๋ยวจะมีการทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองติดตามดูนะครับผม อันนี้เราจะทำการ สุ่มตัวอย่างนะครับที่ เราสูบน้ำนะครับจากน้ำมาใส่นะครับโอเคครับ นี่นะครับ
น้ำใสขึ้น
นี่ผลปรากฏว่าน้ำ ใสขึ้นนะครับนี่
ใสขึ้นจริง
ใสขึ้นนะครับ
แต่ยังไม่ 100% นะ
แต่ยังไม่ 100% นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเวลาน้ำข้างบนมันเริ่มใสขึ้น
นะครับน้ำบริเวณนะครับผิวด้านบนนะครับใสขึ้นแต่ว่า ด้านล่างเรายังไม่แน่ใจนะครับ
ใสขึ้นครับ
นี่ ใสขึ้นเนาะ ครับเพียงแต่ว่าเนี่ยครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่านะครับมันมีการจับตะกอนกันขึ้นนะครับบริเวณผิวน้ำนะครับซึ่ง น่าจะเกิดจากน้ำที่เราสูบขึ้นมานะครับมาทำปฏิกิริยานะครับทำให้ น้ำนะครับที่เปื้อนโคลนตัวนี้นะครับมัน มีการจับตัวนะครับแล้วก็คาดว่านะครับถ้ามีปริมาณมากพอนะครับน่าจะ
ตกโคลน ใส
ใสแล้วก็น้ำที่ตกตะกอนน่าจะตกไปที่ก้นบ่อนะครับ นี่เห็นไหมฮะชัดเจนเลย ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเนาะ
ข้างบนมันจะใสขึ้น
ครับผมก็จะใสขึ้นนะครับตอนนี้บริเวณด้าน บนของผิวน้ำนะครับมีความใสขึ้นนะครับปลาก็มาเล่นน้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปสูบน้ำทิ้งไว้นะครับสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับมาดูปฏิกิริยานะครับของน้ำ ว่าจะมีความใสมากขึ้นขนาดไหนยังไงแบบไหนนะครับผม นะครับ ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ท่อนะครับในการดูดนะครับ เพราะว่าเราฝังท่อไว้นะครับไปโผล่ที่สระตรงนู้นนะครับเพื่อว่า จะกักเก็บน้ำนะครับในช่วง ฤดูแล้งนะครับหรือว่าเป็นการระบาย น้ำนั่นเองนะครับผม ตอนแรกคิดว่าน่าจะใช้สูบไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ก็จะใช้ การเปิดนะครับ ผ่านท่อระบายน้ำนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราก็ระบาย อันนี้หว่านปุ๋ยหรือยังก็
มาแล้ว
อาจจะมีผลเรื่องปุ๋ยด้วยนะครับนี่ยังไม่แน่ใจนะครับบางทีอาจจะซื้อปุ๋ยมาถุงสองถุงมาหว่านดูนะผม มาผสมในน้ำอาจจะมีการตกตะกอนทำให้น้ำใสขึ้นนะครับประหยัดงบประมาณขึ้นก็ได้นะครับผม โอ้น่าลองนะฮะ โอเคอันนี้เราเปิดน้ำเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงที่น้ำออกกัน
เม็ดน้ำยังไม่ใส
ครับนี่ก็ปล่อยน้ำเรียบร้อยนะครับเราจะปล่อยน้ำนะครับ ไปก่อนนะครับนี่ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ
มองเห็นปลาเลยเนี่ย
ปลาก็
ปลาวิ่งเล่นนะ
มองเห็นปลาแล้วครับว่าอย่างนั้นปลาประสงปลาซิวเนี่ยมองเห็นแล้วฮะปกติไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม
ช่อน ลูกปลาช่อน คนแต่ตัวอ่อน
นี่นะครับ
ลูกปลาช่อนหมดเลย ปลามันเล่นน้ำเล่นอะไร
ปลามาเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราไป ค่อยมาสังเกตต่ออีกประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ว่า มันมีการ จับกันนะครับเพิ่มเติมมากขึ้นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาติดตามกันดูนะครับผม
ไม่เห็นปลาเลย
ครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็มาดูผลงานนะครับ หลังจากที่เราปล่อยน้ำนะครับ จากนาข้าวนะครับมาลงที่สระนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรามาชมพร้อมๆกันนะครับ หลังจากที่เราสูบมาประมาณ1 ชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเรามาดูติดตามกันดูฮะ นะครับ หลังจากที่เราปล่อยนะครับน้ำลงไปนะครับ สังเกตนะครับบริเวณ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี ความใสเกิดขึ้นนะครับ ข้างๆนะครับผม นี่นะฮะ ดูใกล้ๆนะ นะครับจะมีความเป็น สีนะครับสีฟ้านะครับสีฟ้า ผสมลงไปด้วยนะครับ นี่ฮะสีฟ้า บริเวณขอบสระก็จะเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับตัวที่กลางสระก็ ยังขุ่นนะครับ ถ้าโดยรวมนะครับตามความคาดการณ์นะครับ คิดว่านะครับน้ำนะครับก็คงจะมี อะไรอยู่ข้างในอย่างเช่นพวกปุ๋ยเคมี นะครับที่อาจจะไปมีผลต่อ การตกตะกอนนะครับของ เขาเรียกอะไร ของโคลนที่อยู่ในน้ำนะครับ นี่นะครับก็เลยอาจจะทำให้มันใสนะครับเพียงแต่ว่านะครับปริมาณนะครับที่ปล่อยลงไปมันค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกับในสระนะครับมันมีปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเห็นแบบชัดเจน 100% อาจจะลำบากนะครับอีกอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งก็คืออาจจะไม่กล้าปล่อยเยอะนะครับเพราะว่าบางทีนะครับ ปุ๋ยที่เราเอาไปลงที่นาข้าวนะครับ อาจจะมีผลต่อ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการลองทดสอบดูนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่หลังจากที่ทดสอบนะครับเห็นว่ามันจะมีความใสขึ้นนะครับ ทีนี้ก็เลยไปทดลองนะครับ สูบนะครับจากนานะครับ ไปที่ สระ เลี้ยงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับการสูบ นะครับลงที่สระบ่อเลี้ยงเลยนะครับนี่ ไม่แน่ปลาอาจจะช็อกนะครับเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราก็สูบจากนี้นะครับนี่ จากนาข้าวนะครับผมนี่จากนาข้าว นะครับ สูบมาเลยครับยาวๆมา นะครับ ผ่านตัวเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องยนต์สูบน้ำนะครับผมแล้วก็ปล่อยนะครับไปตามนี้นะฮะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ นะครับเราก็มาลงบริเวณสระนะครับที่เราปล่อยปลาไว้นะครับ นี่ดูเลยนะ นี่ครับผมชัดเจน เห็นไหมเนาะเห็นอยู่เนาะ ปล่อยสระเลี้ยงครับเดี๋ยวเราไปดูชัดๆนะฮะ นี่นะครับปล่อย ลงสระเลี้ยงเลยนะผม ก็สีน้ำที่สระเลี้ยงก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองสังเกตนะครับอาจจะ วัน2วัน3วันนะครับ4วันนะครับหรือว่าเป็นอาทิตย์นะครับ ลองดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ให้เราสังเกตนะครับน้ำนี่คือสีโอวัลตินเลยนะฮะนี่ดูนะรอบๆสีโอวัลตินเลยนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณนะครับ1อาทิตย์นะครับเราลองมาดูว่า มันมีความใสมากขึ้นหรือไม่หรือยังไงแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวลองติดตามนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะทำตามก็อย่าเพิ่งทำนะครับเดี๋ยวรออีกอาทิตย์หนึ่งก่อน <laughs> นะครับเพื่อนะครับมันอาจจะมีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำด้วยก็ได้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นการทดลองของพวกเราเองนะครับไม่ได้อ้างอิง ใครหรือว่าทฤษฎีไหนนะครับก็คือค้นพบ โดยบังเอิญแล้วกันนะฮะ โอเคนี่ผู้ค้นพบนะครับนี่พี่ออนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับผม เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเรามาดู สีนะครับที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับบางทีอาจจะขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยนะครับว่า น้ำที่เราปล่อยลงไปเนี่ยมันมากพอที่จะทำให้มันตกตะกอนทั้งสระไหมหรือว่า มันจะแค่บางส่วนนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันต้องใช้ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ใช้ได้นะฮะ
น่าจะลองตักมา
แต่ว่าก็กลัวปลาตายนะครับ ก็อาจจะไม่กล้าปล่อยเยอะมากเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ ในช่วงอาทิตย์หน้านะครับ แต่ว่าจะขอลงคลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราลองมาติดตามกันนะครับผม ครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ ชอบคลิปนี้นะครับอยากเป็นกำลังใจอยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ให้เรามีพลังในการผลิตผลงานดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับแหมพูดผิดทุกทีเลย ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งติดตามช่อง Lovely กาแฟเข้ม Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของ การทดสอบนะครับการความใสของน้ำนะครับ ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Lovely กาแฟเข้ม Channel นะครับผม <laughs>